ทีเดียวได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเคนะตามนั้น
ได้ค่ะ
ค่ะจะเริ่มการสัมมนาแล้วนะคะ เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดี ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวพลอยพันธ์ เวชจินดา นิสิตชั้นปีที่สี่ คณะสังคมศาสตร์
ค่ะดิฉันนางสาวพิชยาเพชร
ค่ะจะเริ่มการสัมมนาแล้วนะคะ
ค่ะนิสิตชั้นปีที่สี่
เรียนท่านอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคนค่ะดิฉันนางสาวพลอยพันธ์เวชจินดานิสิตชั้นปีที่สี่คณะสังคมศาสตร์
ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการประจำ ห้องสัมมนาในช่วงภาคเช้า ตั้งแต่ช่วงเวลา แปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวพิชยาเพชรพินิจค่ะนิสิตชั้นปีที่สี่เหมือนกันค่ะ
โดยงานสัมมนาในครั้งนี้มีชื่อว่าสังมาชวนเล่าเรื่องราวสะท้อนสังคมค่ะ
ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการประจำ
เป็นการสัมมนาเพื่อให้นิสิตนำเสนองานที่ตัวเองสนใจในประเด็นที่หลากหลายในสังคม
ห้องสัมมนาในช่วงภาคเช้า ตั้งแต่ช่วงเวลา แปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ
และนำมาถ่ายทอดเรื่องราวแก่ทุกท่านโดยผ่านการสัมมนาในครั้งนี้ค่ะ
โดยงานสัมมนาในครั้งนี้มีชื่อว่าสังมาชวนเล่าเรื่องราวสะท้อนสังคมค่ะ
ซึ่งจัดทั้งหมดสองวัน วันที่แปดและเก้ามีนาคมประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เป็นการสัมมนาเพื่อให้นิสิตนำเสนองานที่ตัวเองสนใจในประเด็นที่หลากหลาย
ในลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอ วิจัยเกี่ยวกับหัวข้อการบริโภคความสัมพันธ์ระหว่างคนสัตว์และสิ่งของ
ในสังคมและนำมาถ่ายทอดเรื่องราวแก่ทุกท่านโดยผ่านการสัมมนาในวันนี้ค่ะ ซึ่งจัดทั้งหมด สองวันวันที่แปด
ซึ่งมีผู้สัมมนาทั้งหมด
และเก้ามีนาคมประจำปีพุทธศักราช
หกท่าน โดยงานวิจัยของผู้สัมมนามีเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในลำดับต่อไปจะเป็นการนำเสนอวิจัยเกี่ยวกับหัวข้อการบริโภคความสัมพันธ์ระหว่างคนสัตว์และสิ่งของ
ลำดับที่หนึ่งเรื่อง คนและไก่ชนความสัมพันธ์ระหว่างคน กับไก่ชน นำเสนอโดยวัฒนา คณะคาย
ซึ่งมีผู้สัมมนาทั้งหมด
ลำดับที่สองเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า
หกท่าน โดยงานวิจัยของผู้สัมมนามีเรื่องดังต่อไปนี้ค่ะ
การบริโภคเชิงสัญลักษณ์ของวัยรุ่นไทยนำเสนอ
ลำดับที่หนึ่งเรื่อง
โดยอลิสรา
คนและไก่ชน ความสัมพันธ์ของคน
ลำดับที่สาม
กับไก่ชน นำเสนอโดยวัฒนาคณะคาย
รถยนต์ไซบอร์กของมนุษย์ชานเมืองนำเสนอโดยชยานินผลทอง
ลำดับที่สองเรื่องบุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเชิงสัญญาของวัยรุ่นไทยนำเสนอเสนอโดยอลิสราสุขปาน
ลำดับที่สี่อีเกียอีซึม การบริโภคนิยมและการบริโภคเชิงสัญลักษณ์ที่มีต่อสินค้าจากอีเกีย
ลำดับที่สาม
กรณีศึกษาการจัดตกแต่งโต๊ะทำงานของสตัดดี้แกมเมอร์ค่ะ
รถยนต์ไซบอร์กของมนุษย์ชานเมืองนำเสนอโดยชยานินผลทอง
นำเสนอโดยผกามณี คำนาค
ลำดับที่สี่ อีเกียอิซึมการบริโภคนิยมและการบริโภคเชิงสัญญาที่มีต่อสินค้าแบรนด์อีเกีย
ลำดับที่ห้า การสื่อสารความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยง บนสื่อสังคมออนไลน์ติ๊กต็อก
กรณีศึกษาการจัดตกแต่งโต๊ะทำงานของสตัดดี้แกมเมอร์ค่ะ
นำเสนอโดย ณัฐวราคำนาค
นำเสนอโดยผกามณีคำนาค
และลำดับสุดท้ายนะคะ การบริโภคศิลปะเชิงสัญลักษณ์กับการประกอบสร้างตัวตนบนสื่อออนไลน์
ลำดับที่ห้า การสื่อสารความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของกับสัตว์เลี้ยง
นำเสนอโดยอาริยะป้องหมู่
บนสื่อสังคมออนไลน์ประเภท ติ๊กต็อก นำเสนอโดย
ค่ะ
ณัฐวราถาวงศ์ค่ะ
โดยสำหรับห้องสัมมนาในช่วงเช้านี้นะคะท่านอาจารย์พวงทิพย์เกิดทรัพย์นะคะรับหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้ให้คำแนะนำต่อห้องวิจัยครั้งนี้ค่ะ
และลำดับสุดท้ายนะคะ การบริโภคศิลปะเชิงสัญญา กับการประกอบสร้างตัวตนบนสื่อออนไลน์ นำเสนอโดยอาริยะป้องหมู่ค่ะ
สำหรับกติกาในการ สัมมนารายงานวิจัยจะให้เวลาในการนำเสนอเรื่องละยี่สิบห้านาทีนะคะโดยแบ่งเป็นสองช่วงค่ะ
ค่ะ โดยสำหรับห้องสัมมนาในช่วงเช้านี้นะคะ ท่านอาจารย์พวงทิพย์เกิดทรัพย์นะคะรับหน้าที่เป็นอาจารย์ผู้ให้คำแนะนำต่องานวิจัยครั้งนี้ค่ะ
หนึ่งผู้สัมมนาเผยงานวิจัยของตนเองจะมีเวลา เป็นเวลายี่สิบห้านาที
สำหรับกติกาในการสัมมนา
ซึ่งจะให้สัญญาณสองระยะด้วยกันค่ะสัญญาณเตือนครั้งที่หนึ่งก่อนหมดเวลาห้านาทีจะกด
รายงานวิจัย จะให้เวลาในการนำเสนอเรื่องละยี่สิบห้านาทีนะคะโดยแบ่งเป็น สองช่วงค่ะ
จะโชว์ป้ายค่ะ
หนึ่งผู้สัมมนาเผยงานวิจัยของตนเองจะมีเวลานำเสนอเป็น
ค่ะ แล้วก็สัญญาณเตือนครั้งที่สองเมื่อหมดเวลาจะทำการนำเสนอของตนเอง
เป็นเวลายี่สิบห้านาที ซึ่งจะให้สัญญาณสองระยะด้วยกันค่ะสัญญาณเตือนครั้งที่
ค่ะ หมดเวลาจะ
หนึ่งก่อนหมดเวลา ห้า นาทีจะกดจะโชว์ป้ายค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นนะคะคะแนนก็จะมีค่าแตกต่าง
แล้วก็สัญญาณเตือนครั้งที่สองเมื่อหมดเวลาจะทการนำเสนอรวมเป็นเพียง
รวม เกิดทรัพย์นะคะให้คำแนะนำต่อนักวิจัยเป็นเวลา
ห้านาทีนะคะ
ห้านาทีค่ะ
ผู้จับเวลาจะ
หากมีเหตุขัดข้องต่อผู้นำเสนอวิจัยในช่วงเวลานำเสนอ
ขัดข้องต่อ
สามถึงห้า นาทีแรกของการนำเสนอจะถูกเลื่อนลำดับการนำเสนอให้ไปอยู่ลำดับสุดท้าย
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะจะเรียนท่านท่านอาจารย์ พวงทิพย์เกิดทรัพย์นะคะให้คำแนะนำต่อนักวิจัยเป็นเวลา
สำหรับลำดับแรกในช่วงเช้านี้นะคะคือเรื่องคนและไก่ชนความสัมพันธ์ของคนกับไก่ชน
ห้านาทีค่ะ หากมีเหตุขัดข้องต่อผู้นำเสนอวิจัยในช่วงเวลานำเสนอ สามถึงห้า นาทีแรกของการนำเสนอวิจัยจะถูกเลื่อนลำดับการนำเสนอให้ไปอยู่ลำดับสุดท้าย
นำเสนอโดยวัฒนา คณะคายค่ะเชิญผู้สัมมนาคนที่หนึ่งดำเนิน
สำหรับลำดับแรกในช่วงเช้านี้นะคะคือเรื่องคนและไก่ชนความสัมพันธ์ของคนกับไก่ชนนะคะนำเสนอโดยวัฒนา
เตรียมตัวแล้วก็ขึ้นนำเสนอได้เลย หากพร้อมแล้ว ช่วยส่งสัญญาณด้วยนะคะ
คณะคายค่ะ เชิญผู้สัมมนาคนที่หนึ่งดำเนินอ่าเตรียมตัวแล้วก็ขึ้นมานำเสนอได้เลยค่ะหากพร้อมแล้ว ช่วยส่งสัญญาณด้วยนะคะ
ครับสวัสดีอาจารย์พงศิษฐ์พวงทิพย์เกิดทรัพย์นะครับแล้วอ่าแล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาฟังสัมมนา อ่าผมวัฒนาคณะคายนะครับก็จะมา นำเสนออ่าหัวข้อวิจัยในหัวข้อเรื่อง
ครับสวัสดีอาจารย์พงศิษฐ์พวงทิพย์เกิดทรัพย์นะครับแล้วอ่าแล้วก็สวัสดีผู้ที่เข้ามาฟังสัมมนานะครับ
คนและไก่ชนความสัมพันธ์ของ ครับสำหรับหัวข้อการนำเสนอในวันนี้ก็จะมีห้าหัวข้อด้วยกันนะครับก็จะมี
อ่าผมวัฒนาคณะคายนะครับก็จะมา นำเสนออ่าหัวข้อวิจัยในหัวข้อเรื่องคนและไก่ชนความสัมพันธ์ของคนและไก่ชน
ที่มาและความสำคัญวัตถุประสงค์ วิจัยผลการศึกษาแล้วก็สุดท้ายคือ อภิปรายและก็ข้อเสนอแนะครับ
ครับสำหรับหัวข้อการนำเสนอในวันนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าหัวข้อด้วยกันนะครับก็จะมี
ครับสำหรับที่มาและความสำคัญนะครับกีฬาไก่ชนหรือการ
ที่มาและความสำคัญวัตถุประสงค์ระเบียบวิจัยและผลการศึกษาแล้วก็สุดท้ายคือ
ชนไก่ด้วยการตีไก่นะครับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศแถบเอเชีย
อภิปรายและก็ข้อเสนอแนะครับ
ในประเทศไทยพม่าลาวหรือว่าในอินโดนีเซียก็เช่นกัน
ครับสำหรับที่มาและความสำคัญนะครับกีฬาไก่ชนหรือการ
สำหรับไก่ชนนะครับมีพัฒนาการมาจาก
ชนไก่ด้วยการตีไก่นะครับได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในประเทศแถบเอเชียนะครับอย่างเช่น
ไก่ป่านะครับซึ่ง มนุษย์นะครับจะนำ ไก่นะครับมาเลี้ยงไว้เป็น
ในประเทศไทยพม่าลาวหรือว่าในอินโดนีเซียก็เช่นกันนะครับ
อาหารประจำบ้านโดยนิสัยประจำตัวของไก่ป่านะครับก็จะมีความ ก้าวร้าวดุร้ายแล้วก็หวงถิ่น
สำหรับไก่ชนนะครับมีพัฒนาการมาจาก
สำหรับการชนไก่ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็น
ไก่ป่านะครับซึ่ง มนุษย์นะครับจะนำไก่นะครับมาเลี้ยงไว้เป็น
ช่วงยุคที่รุ่งเรืองมากนะครับซึ่งสามารถสังเกตได้จาก
อาหารประจำบ้านโดยนิสัยประจำตัวของไก่ป่าก็จะมีความ
การเกิดขึ้นของซุ้มไก่ชนหรือว่าค่ายไก่ชน
ก้าวร้าวดุร้ายแล้วก็หวงถิ่นที่
หรือว่าจะมีสถานที่ที่สามารถ
สำหรับการชนไก่ในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็น
เพาะพันธุ์ไก่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีลักษณะนิสัยของไก่ชนนะครับมีที่มีความเหมาะสมกับการชนไก่
ช่วงยุคที่รุ่งเรืองมากนะครับซึ่งสามารถสังเกตได้จาก การเกิดขึ้นของซุ้มไก่ชนหรือว่าค่ายไก่ชนนะครับ
ซึ่งนั่นทำให้ครับราคาของไก่ชนนะครับมีราคาแพง
หรือว่าจะมีสถานที่ที่สามารถ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศผู้หรือว่าเพศเมียเองก็ตามนะครับ
เพาะพันธุ์ไก่ที่มีคุณภาพแล้วก็มีลักษณะนิสัยของไก่ชนนะครับมีที่มีความเหมาะสมกับการชนไก่นะครับ
การเดิมพันของไก่ ในการชนไก่นะครับก็ยังมีราคาที่ ค่าเดิมพันที่สูง
ซึ่งนั่นทำให้ครับราคาของไก่ชนนะครับมีราคาแพง
ซึ่ง อีกทางนะครับยังมีการ
ไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศผู้หรือว่าเพศเมียเองก็ตามนะครับ
ออกกฎหมายนะครับเพื่อรองรับกิจกรรมการชนไก่นะครับที่มีความถูก
การเดิมพันของไก่ อ่าในการชนไก่นะครับก็ยังมีราคาที่ อ่าค่าเดิมพันที่สูงมากด้วยนะครับ
สำหรับการนำไก่มาชน
ซึ่งอีกทางครับยังมีการออกกฎหมายนะครับ เพื่อรองรับกิจกรรมการชนไก่นะครับให้มีความถูกต้องและก็ไม่ขัดต่อกฎหมายอื่นได้นะครับ
ของฝ่ายที่
อ่าสำหรับการนำไก่มาชนกันนะครับทำให้เกิดความคิดเห็นที่แบ่งแยกเป็นสองฝ่ายนั่นก็คือ ฝ่ายที่มองว่าการชนไก่นะครับเป็นการทารุณสัตว์นะครับ แล้วก็ยังมีฝ่ายอ่าของฝ่ายที่เขาชอบชื่นชอบนิยมการชนไก่นะครับ ว่ามองเขามองว่าเป็นการอนุรักษ์อ่าวัฒนธรรมแล้วก็รักษาสายพันธุ์ของไก่ชน
ต่อผู้เลี้ยงยังไง
ครับสำหรับการศึกษาของผมในครั้งนี้ครับจึงมุ่งเน้นไปที่การศึกษาความสัมพันธ์ แล้วก็ อ่าระหว่างผู้เลี้ยงไก่ชนแล้วก็ไก่ชนนะครับ ในประเด็น
สำหรับวัตถุประสงค์
ไก่ชนนะครับมีอิทธิพลต่อผู้เลี้ยงยังไง การให้ความหมายอ่าของผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับ แล้วก็การแสดงความเป็น
แล้วก็สอง
ผู้กระทำการของไก่ชนเอง
ภาวะคู่ขนานระหว่างคนเลี้ยง
ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับก็จะมีด้วยกันสองข้อนะครับหนึ่งคือเพื่ออธิบายความสัมพันธ์อ่าระหว่างคนเลี้ยงไก่ชนและก็ไก่ชน
สำหรับระเบียบวิจัย
แล้วก็สอง
ในการศึกษา
อ่าเพื่ออธิบายสภาวะคู่ขนานระหว่างคนเลี้ยงไก่ชนกับไก่ชนในฐานะของ
โดย ผู้ให้
ประธานในปฏิสัมพันธ์ของทั้งสอง
ผู้เลี้ยงไก่ชนในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็กรุงเทพครับ
ครับสำหรับระเบียบวิจัยนะครับในการศึกษาครั้งนี้นะครับ ผมก็ได้ใช้วิธีวิจัยเชิงคุณภาพในการศึกษาครับโดยมีผู้ให้ข้อมูลหลักนะครับ โดยก็จะเป็นผู้เลี้ยงไก่ชนในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็กรุงเทพครับจำนวนหกคน
สำหรับแนวคิดและทฤษฎีนะครับ
โดยการเลือกกลุ่มตัวอย่างแบบ snowball นะครับ ก็จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์เชิงลึก โดยก็จะมีทั้งแบบออนไลน์แล้วก็ลงพื้นที่
Parallelism
สำหรับแนวคิดและทฤษฎีนะครับ ผมก็จะ
สำหรับแนวคิดแรก
มีแนวคิดและทฤษฎีทั้งหมดสาม
ความคิด
อันด้วยกันนะครับ ก็จะมี Post-humanism
ว่า
ontological turn แล้วก็ parallelism
ถือว่าเป็น มนุษย์เป็นสิ่งที่พิเศษ
ครับสำหรับแนวคิดแรกก็จะเป็น post-humanism ครับก็จะเป็นกระแสความคิดเกี่ยวกับการพ้นมนุษย์นะครับ ที่เสนอว่า แนวคิดมนุษย์นิยมเนี่ยเป็น ถือว่าเป็นของมนุษย์เป็นสิ่งที่พิเศษ แล้วก็มีความแตกต่างจากสิ่งอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือว่าวัตถุสิ่งของคือที่เราเรียกที่เรียกกันว่า human exceptionalism นะครับ เป็นผลผลิตของวิธีคิดที่แยกมนุษย์นะครับ ออกจากสิ่งอื่นๆแยกออกจากธรรมชาติแยกออกจากสังคมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือการอ้างเอาคุณสมบัติบางอย่างที่ว่าเป็นมนุษย์นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ คุณสมบัติของความเป็นมนุษย์เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้มีอยู่ในแค่ของตัวมนุษย์เองนะครับ สัตว์หรือว่าสิ่งอื่นก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกนะครับมีความใส่ใจในการเลี้ยงลูกมีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ อ่าอย่าง
ความเป็นมนุษย์นะครับไม่ใช่แค่ของมนุษย์เพียงอย่างเดียว
เชื้อโรคหรือว่าเชื้อรานะครับก็ สามารถขยายอาณาเขตแล้วก็
เพียงแต่สิ่งนั้นนะครับ มาจากการแสดงออกของมนุษย์
ไม่แตกต่างจากมนุษย์ที่ขยายถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับดังนั้นนะครับคุณสมบัติ
จึงเรียกว่าความเป็นมนุษย์ ในปัจจุบันนะครับมนุษยวิทยานะครับก็จะมี
หลายอย่างที่เราเรียกกันว่า
การศึกษา
ความเป็นมนุษย์นะครับก็ไม่ใช่แค่ของมนุษย์เพียงอย่างเดียวเพียงแต่สิ่งนั้นนะครับ
เกี่ยวกับสัตว์รวมทั้งการศึกษาชาติพันธุ์ ของพืชเองครับ
มาจากการแสดงออกของมนุษย์
เพื่อที่จะเข้าใจ ภาวะวิทยาหรือการดำรงอยู่ของความจริง
นะครับจึงเรียกว่าความเป็นมนุษย์นะครับ ในปัจจุบันนะครับมนุษยวิทยานะครับก็จะมีการศึกษา
ที่แตกต่างออกไป จาก แนวคิดที่ใช้มนุษย์เป็นศูนย์กลาง
เกี่ยวกับสัตว์รวมทั้งการศึกษาชาติพันธุ์ในคนของพืชเองครับ
แนวคิดที่สองนะครับก็จะเป็น ontological turn นะครับหรือจุดเปลี่ยนเชิงภาวะวิทยานะครับ
เพื่อที่จะเข้าใจ ภาวะวิทยาหรือการดำรงอยู่ของความจริงอื่นที่แตกต่างออกไปจาก
ภาวะวิทยานะคือฐานคิดที่เกิดขึ้นจาก
แนวคิดที่ใช้มนุษย์เป็นศูนย์กลางนะครับ
ความพยายามที่จะลดจุดอ่อนของแนวคิด
แนวคิดที่สองนะครับก็จะเป็น
จุดเปลี่ยนเชิงวัฒนธรรมนะครับ
ontological turn นะครับหรือจุดเปลี่ยนเชิงภาวะวิทยานะครับ
โดย การตั้งคำถามใหม่ๆเกี่ยวกับ สภาวะการดำรงหรือการ
ภาวะวิทยานะครับคือฐานคิดที่เกิดขึ้นจาก
มีอยู่ของสรรพสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ
ความพยายามที่จะลดจุดอ่อนของแนวคิดจุดเปลี่ยนเชิงวัฒนธรรมนะครับ
แล้วก็เห็นว่านะครับสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความหมายสร้างสัญญะได้และมี
โดย
ความสำคัญในการกำหนดความสัมพันธ์ในสังคมนะครับ
การตั้งคำถามใหม่ๆเกี่ยวกับ สภาวะการดำรงหรือการ
ยังเห็นว่าวัตถุต่างๆนะครับไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งและตายตัว
มีอยู่ของสรรพสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับ แล้วก็เห็นว่านะครับสิ่งเหล่านี้สามารถสร้างความหมายสร้างสัญญาได้และมี
ที่ต้อง รอให้มนุษย์เข้ามาตีความระบบหรือประกอบสร้างความหมายนะครับ
ความสำคัญในการกำหนดความสัมพันธ์ในสังคมนะครับอีกทั้ง
ทั้งมนุษย์แล้วก็สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับก็มี
ยังเห็นว่าวัตถุต่างๆนะครับไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งและตายตัวนะครับที่ต้อง
ความรู้สึกนึกคิดมีจิตวิญญาณที่ไม่เหมือนกัน ดังนั้นโลกทางสังคมครับจึง
อรอให้มนุษย์เข้ามาตีความหรือหรือประกอบสร้างความหมายนะครับ
ประกอบสร้างจากการ นำชิ้นส่วนต่างๆที่เรารับรู้นะครับมาประกอบเข้าด้วยกัน
ทั้งมนุษย์แล้วก็สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับก็มีความรู้สึกนึกคิดมีจิตวิญญาณไม่เหมือนกัน
และก็สร้าง การรับรู้การเข้าใจโดยไม่ได้แยกอะไรออกจากกันนะครับเพราะว่าทุกส่วน
ดังนั้นโลกทางสังคมนะครับจึงประกอบสร้างจากการนำชิ้นส่วนต่างๆที่เรารับรู้นะครับมาประกอบเข้าด้วยกันและก็สร้าง
ล้วนเชื่อมโยงเข้าหา สำหรับ parallelism หรือสภาวะคู่ขนานนะครับก็จะ
การรับรู้การเข้าใจโดยไม่ได้แยกอะไรออกจากกันนะครับเพราะว่าทุกส่วนนั้นล้วนเชื่อมโยงเข้าหากันครับ
ให้ความสำคัญกับ การกุมอำนาจของการจ้องมองในฐานะ การเป็นองค์ประธานของมนุษย์นะครับ นัยยะของการเป็นองค์ประธานก็คืออำนาจของการจับจ้องหรือการจ้องมองนั่นเอง
สำหรับ parallelism หรือสภาวะคู่ขนานนะครับก็จะ ให้ความสำคัญกับการกุมอำนาจของการจ้องมองในฐานะ
เมื่อมนุษย์นะครับเปลี่ยนสัตว์ให้กลายเป็น เพียงแค่วัตถุ
การเป็นองค์ประธานของมนุษย์นะครับ
และทำให้ตนเองนั้นเป็นองค์ประธาน
นัยยะของการเป็นองค์ประธานก็คืออำนาจของการจับจ้องหรือการจ้องมองนั่นเองนะครับ
มนุษย์นะครับกลายมาเป็นผู้จ้องมอง สวนสัตว์นะครับกลายเป็นเพียงวัตถุแห่งการจ้องมองนะครับ
เมื่อมนุษย์นะครับเปลี่ยนสัตว์ให้กลายเป็น เพียงแค่วัตถุและทำให้ตนเองนั้นเป็นองค์ประธาน มนุษย์ นะครับกลายมาเป็นผู้จ้องมอง
ดังที่สัตว์เลี้ยงนะครับถูกลดทอนให้กลายเป็นเพียงหุ่นเชิด
สวนสัตว์นะครับกลายเป็นเพียง วัตถุของการจ้องมองนะครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับกับสัตว์ที่อยู่ ในสวนสัตว์นะครับก็จะถูกลดทอนให้กลายเป็นเพียงวัตถุแห่งการจ้องมองเพื่อที่จะ
ดังที่สัตว์เลี้ยงนะครับถูกลดทอนให้กลายเป็นเพียงหุ่นเชิดของมนุษย์นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับกับ
สร้างความรู้สร้างความเพลิดเพลินให้กับมนุษย์นะครับ ซึ่งในสภาวะดังกล่าวนะครับวางอยู่บนความเชื่อว่าสัตว์นะครับปราศจาก
สัตว์ที่อยู่ ในสวนสัตว์นะครับก็จะถูกลดทอนให้กลายเป็นเพียง
การใช้เหตุผลและภาษานั่นคือ
วัตถุแห่งการจ้องมองเพื่อที่จะ
สาเหตุนะครับที่สัตว์ไม่สามารถสร้างระบบไม่สามารถสร้างคุณค่าไม่สามารถสร้างความหมายและ
สร้างความรู้สร้างความเพลิดเพลินให้กับมนุษย์นะครับ ซึ่งในสภาวะดังกล่าวนะครับวางอยู่บนความเชื่อว่าสัตว์นะครับปราศจากความ
วัฒนธรรมของตัวเองได้ ซึ่ง ในแง่นี้นะครับการจ้องมองหรือการมอง
การใช้เหตุผลและภาษานั่นคือ
ความของสัตว์นะครับจึงไม่ได้มีความสำคัญและไม่ได้มีความเข้าใจ
สาเหตุนะครับที่สัตว์ไม่สามารถสร้างระบบไม่สามารถสร้างคุณค่าไม่สามารถสร้างความหมายและวัฒนธรรมของตนเองได้นะครับ
เพราะไม่ได้เรียนรู้ ความหมายและวัฒนธรรมแล้วก็สร้างความรู้นะครับ
ซึ่งในแง่นี้นะครับการจ้องมองหรือการมองเห็น
เกี่ยวกับ การอยู่ของมนุษย์
ของสัตว์นะครับจึงไม่ได้มีความสำคัญและไม่จำเป็นต้องถูกเข้าใจครับเพราะมีแต่มนุษย์
ซึ่งภายใต้กรอบคิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับจึงไม่ได้สนใจว่า สัตว์นะครับในฐานะผู้มองหรือผู้สร้างความหมายแต่สนใจสัตว์เพียงแค่เป็น
เท่านั้นเองที่จ้องมองและก็สร้างความรู้นะครับ เกี่ยวกับ สัตว์นะครับผ่านการจ้องมองของมนุษย์นะครับ
ฐานะเป็นวัตถุทดลองนะครับ
ซึ่งภายใต้กรอบคิดแบบวิทยาศาสตร์นะครับจึงไม่ได้สนใจว่า
ต่อไปก็จะเป็นผลการศึกษานะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามหัวข้อก็จะมี
สัตว์นะครับในฐานะผู้มองหรือผู้สร้างความหมายแต่สนใจสัตว์เพียงแค่เป็น
หัวข้อเรื่องความสนใจในการเลี้ยงไก่ชน
ฐานะเป็นวัตถุทดลองเท่านั้น
หัวข้อการให้ความหมายแล้วก็สุดท้ายคือความสัมพันธ์
ต่อไปก็จะเป็นผลการศึกษานะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสามหัวข้อก็จะมี
ซึ่งในหัวข้อแรกนะครับความสนใจ
หัวข้อเรื่องความสนใจในการเลี้ยงไก่ชน
ในการเลี้ยงไก่ชนนะครับผู้ให้สัมภาษณ์ทั้งหกคนนะครับ ก็จะมีการตอบ
หัวข้อการให้ความหมายแล้วก็สุดท้ายคือความสัมพันธ์ของคนกับไก่ชนนะครับ
ที่คล้ายคลึงกันนะครับนั่นคือสนใจมาตั้งแต่ ช่วง
ซึ่งในหัวข้อแรกนะครับความสนใจ
เรียน ชั้นประถมนะครับซึ่ง
ในการเลี้ยงไก่ชนนะครับผู้ให้สัมภาษณ์ทั้งหกคนนะครับ
มีโอกาส ได้ใกล้ชิดหรือไปกับ คนสนิทนะครับในการ
ก็จะมี การตอบ ที่คล้ายคลึงกันนะครับ
ได้มีโอกาส
นั่นคือสนใจมาตั้งแต่
เลี้ยง ไก่ชนของเขาเองแล้วก็มีโอกาสได้ไปดูไก่ชนนะครับแต่ก็ยังมีอีกกรณีของคนหนึ่งนะครับก็จะเป็น
ช่วง เรียนชั้นประถมนะครับซึ่งมีโอกาส ได้ใกล้ชิดหรือไปกับ คนสนิทนะครับในการ
ครอบครัวนะครับเป็น
ได้มีโอกาส
เป็นเลี้ยงไก่ชนอยู่แล้วเป็นซุ้มไก่ชนอยู่แล้วก็เลย
เลี้ยงไก่ชนของเขาเองแล้วก็มีโอกาสได้ไปดูไก่ชนนะครับแต่ก็ยังมีอีกกรณีหนึ่งของคนหนึ่งนะครับ
มีโอกาสนะครับได้เลี้ยงไก่ชน มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ก็จะเป็นครอบครัวนะครับเป็น
สำหรับการให้ความหมายนะครับ
เป็นเลี้ยงไก่ชนอยู่แล้วเป็นซุ้มไก่ชนอยู่แล้ว
จากผู้ให้สัมภาษณ์ทั้งหกคนก็จะ
ก็เลย
มอง
มีโอกาสนะครับได้เลี้ยงไก่ชน
เหมือนกันเลยนั่นก็คือ
มาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
มองไก่ชนนะครับในฐานะเปรียบเสมือนคนหนึ่งในครอบครัวนะครับที่
ครับสำหรับการ
ต่างฝ่ายนะครับต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหลายๆด้าน
ให้ความหมายนะครับ จากผู้ให้สัมภาษณ์ทั้งหกคนก็จะ
อย่างเช่น ด้านจิตใจนะครับก็เปรียบเสมือน
มองเหมือนเหมือนกันเลย นั่นก็คือ
เพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างกัน
มองไก่ชนนะครับในฐานะเปรียบเสมือนคนหนึ่งในครอบครัวนะครับ
ในทุกช่วงเวลา แล้วก็ด้านที่สำคัญที่สุดก็คือ
ที่ ต่างฝ่ายนะครับต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันในหลาย
ต้องเป็นด้านเศรษฐกิจแน่นอนครับ
ๆ ด้านนะครับ
ที่
อย่างเช่น
ทั้งผู้เลี้ยงและไก่ชนนะครับช่วยกัน
ด้านจิตใจนะครับ ก็เปรียบเสมือน
ทำมาหากินแล้วก็
เพื่อนที่คอยอยู่เคียงข้างกันอยู่ในทุกช่วงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ให้มาได้ซึ่งรายได้ของครอบครัว
แล้วก็ด้านที่สำคัญที่สุดก็คือ
ซึ่งในอดีตนะครับ
ต้องเป็นด้านเศรษฐกิจแน่นอนครับ
ผู้คนนะครับเลี้ยงไก่นะครับมีจุดประสงค์ก็คือ
ที่ ทั้งผู้เลี้ยงและไก่ชนนะครับช่วยกัน
การไว้เพื่อบริโภคเพียงอย่างเดียวนะครับ
ทำมาหากินแล้วก็ ทำให้มาได้ซึ่งรายได้ของครอบครัวนะครับ
แต่ในปัจจุบันนะครับในกรณีของการเลี้ยงไก่ชนนะครับ จะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างออกไปนะครับ
ซึ่งในอดีตนะครับ ผู้คนนะครับเลี้ยงไก่นะครับมีจุดประสงค์ก็คือ
นั่นก็คือ เลี้ยงเพื่อ การนำไปชนหรือการเดิมพันหรือว่าการ
การไว้เพื่อบริโภคเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ในปัจจุบันนะครับในกรณีของการเลี้ยงไก่ชนนะครับ
ขายสายพันธุ์ไก่นะครับซึ่งไม่ได้เลี้ยงไก่ชนไว้
จะมีจุดประสงค์ที่แตกต่างออกไปนะครับ
เพื่อการบริโภคนะครับ
นั่นก็คือ
อีกครั้งนะครับการ
เลี้ยงเพื่อ
จากผู้ให้สัมภาษณ์มานะครับผู้เลี้ยงไก่ชนเอง
การ นำไปชนหรือการเดิมพันหรือว่าการ
เขาจะไม่บริโภคไก่ชนของตัวเองไม่ว่าจะเป็น
ขายสายพันธุ์ไก่นะครับซึ่งไม่ได้เลี้ยงไก่ชนไว้เพื่อการบริโภคนะครับ
ตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ถ้าสมมุติ
อีกครั้งนะครับการ
อาจจะเกิดการ
จากที่สัมภาษณ์มานะครับ
ไก่ตัวนั้นตายด้วยการไปชนหรือว่า
ผู้เลี้ยงไก่ชนเองนะครับ เขาจะไม่บริโภคไก่ชนของตัวเอง
ตายด้วยโรคนะครับต้องผ่าอย่างเดียวครับ
ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ
อาจจะ ไม่กินไก่นะครับ
ถ้าสมมติ อาอาจจะเกิดการ
ครับสำหรับความสัมพันธ์
ไก่ตัวนั้นตายด้วยการไปชนหรือว่า
คนกับไก่ชนผมก็จะแบ่ง
ตายด้วยโรคครับต้องฝังอย่างเดียวครับเขาจะไม่กินไก่ตัวเอง
ข้อคือด้านสังคมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจ คนและไก่ชนนะครับมีความสัมพันธ์ในด้านของสังคมทั้งยังสร้างเครือข่าย
ครับสำหรับความสัมพันธ์ของคนกับไก่ชนผมก็จะแบ่งเป็นสองข้อคือด้านสังคมแล้วก็ด้านเศรษฐกิจนะครับ
ทางสังคม ในเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจชื่อเสียง ซึ่ง คนและไก่ชนนะครับมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน
คนและไก่ชนนะครับมีความสัมพันธ์ในด้านของสังคมอีกทั้ง
ในการร่วมสร้างความสัมพันธ์เหล่านี้ร่วมกัน
ยังสร้างเครือข่าย
ในเรื่อง ของการสร้างเครือข่ายทางสังคมนะครับผู้เลี้ยงไก่ชน
ทางสังคม ยัง ในเกี่ยวข้องกับเรื่องอำนาจชื่อเสียงครับซึ่ง
ก็กว่าจะเป็นที่รู้จักในวงการไก่ชนในระดับ
คนและไก่ชนนะครับมีปฏิสัมพันธ์ต่อกัน
อำเภอหรือว่าจังหวัดหรือระดับประเทศนะครับก็ต้องมี
ในการร่วมสร้างความสัมพันธ์เหล่านี้ร่วมกันนะครับในเรื่อง
การที่จะ พัฒนาสายพันธุ์ไก่ชนนะครับเป็นของตัวเอง
อของการสร้างเครือข่ายทางสังคมนะครับผู้เลี้ยงไก่ชน
แล้วก็จะแบ่งขายให้กับผู้ที่ชื่นชอบไก่
ก็กว่าจะเป็นที่รู้จักในวงการไก่ชนในระดับ
ก็ไปชนถ้าสมมติไก่ตัวนั้นชนะ
อำเภอหรือว่าจังหวัดหรือระดับประเทศนะครับก็ต้องมี
ไอ้ไก่ตัวชนะก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็
การที่จะ พัฒนาสายพันธุ์ไก่ชนนะครับเป็นของตัวเองแล้วก็จะแบ่งขายให้กับผู้ที่ชื่นชอบไก่
ผู้ที่สนใจไก่ก็จะตามหาต้นตอของว่าไก่
ชนนะครับก็ไปชนถ้าสมมติไก่ตัวนั้นชนะ
ไก่ตัวเนี้ยมี สายพันธุ์มาจากซุ้มใดมาจากใครเป็นคนเลี้ยง
ไอไก่ตัวชนะก็จะเป็นที่รู้จักแล้วก็ผู้ที่สนใจไก่ตัวนั้นก็จะตามหาต้นตอของว่า
ผู้ที่ เลี้ยงไก่ชน ของที่ชนะเนี่ยก็จะกลายเป็นที่รู้จักและมีเครือข่ายติดต่อกัน
ไก่ ไก่ตัวเนี้ยมี สายพันธุ์มาจาก ซุ้มใดมาจากใครเป็นคนเลี้ยงอะไรประมาณนี้ครับ
มาจาก หาก
ครับ
เป็นในอีกกรณีหนึ่งคือเลี้ยงทั้งเลี้ยงไก่ชนเองแล้วก็นำไก่ไปชนเอง
ผู้ที่ เลี้ยงไก่ชนของที่ชนะเนี่ยก็จะกลายเป็นที่รู้จักและมีเครือข่ายติดต่อกัน
ก็จะมีเครือข่ายที่กว้างและโด่งดังกว่าครับเนื่องจากการนำไก่ครับไปชนที่บ่อนนะครับก็ต้องมีคนเข้ามาติดต่อครับ
ภายในวงการไก่ชน หาก เป็นในอีกกรณีหนึ่งคือเลี้ยงทั้งเลี้ยงไก่ชนเองแล้วก็นำไก่ไปชนเองนะครับ
ไก่ชนไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามหากมี คนที่พึงพอใจ
ก็จะมีเครือข่ายที่กว้างและโด่งดังกว่านะครับเนื่องจากการนำไก่นะครับไปชนที่บ่อนนะครับก็ต้องมีคนเข้ามาติดต่อนะครับ
ใน ทักษะหรือว่าเชิงชนของไก่ ผู้ ที่นำไก่ก็จะ ผู้ที่นำไก่ไปชนก็จะกลายเป็นผู้รู้จัก
ไก่ชนไม่ว่าจะแพ้หรือชนะก็ตามหากมี
มากมายในวงการไก่ชนนะครับหรืออาจสร้างเครือข่ายได้มากกว่าในแค่วงการไก่ชนนะครับ
คนที่พึงพอใจ ใน ทักษะหรือว่าเชิงชนของไก่ตัวนั้นนะครับผู้ที่นำไก่ก็จะ
อย่าง ในกรณีหนึ่งที่ ผู้สัมภาษณ์นะครับ
ผู้ที่นำไก่ไปชนก็จะกลายเป็นที่รู้จัก
เขา ได้มีโอกาส ได้
มากมายในวงการไก่ชนนะครับหรืออาจ
รู้จักกับสสหรือว่า
สร้างเครือข่ายได้มากกว่าในแค่วงการไก่ชนนะครับ
ในระดับพื้นที่นะครับได้ เขาพึงพอใจให้
อย่างในกรณีหนึ่งที่
ผู้สัมภาษณ์นะครับว่า
ผู้สัมภาษณ์นะครับ
ฝากไก่ชนในการเลี้ยง
เขาได้มีโอกาสได้รู้จักกับสสหรือว่านายทหารในระดับพื้นที่นะครับได้เขาพึงพอใจให้
ครับสำหรับด้านเศรษฐกิจนะครับผู้เลี้ยงไก่ชนและไก่ชนนั้นมี ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่า
ผู้สัมภาษณ์นะครับว่า
ผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับนั้นมีรายได้หลักมาจากการขายไก่ชนหรือว่าการเดิมพันไก่ชน
ฝากไก่ชนในการเลี้ยงนะครับ ครับสำหรับด้านเศรษฐกิจนะครับผู้เลี้ยงไก่ชนและไก่ชนนั้นมี
ไก่ชนนะครับ สร้าง รายได้ให้กับผู้เลี้ยงแล้วก็
ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนในด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่า
ความเหมาะสมและสายพันธุ์ไก่ที่ดีนะครับจะ
ผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับนั้นมีรายได้หลักมาจากการขายไก่ชน
เพิ่มมูลค่าในการเดิมพันแล้วก็การขายไก่ชน
หรือว่าการเดิมพันไก่ชนนะครับที่
ถ้าหากไก่ตัวนั้นนะครับ
ไก่ชนนะครับ สร้าง
ชนะมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้มูลค่าของไก่ตัวนั้นมีมูลค่าที่สูง
รายได้ให้กับผู้เลี้ยงแล้วก็ความ เหมาะสมและสายพันธุ์ไก่ที่ดีนะครับจะ
แล้วก็ยังส่งผลไป
เพิ่มมูลค่าในการเดิมพันแล้วก็การขายไก่ชนตัวนั้นนะครับ
ถึง สายเลือด ของไก่ชนที่ชนะนะครับก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นเท่าไหร่ก็จะ
ถ้าหากไก่ตัวนั้นนะครับยิ่งชนะมากเท่าไหร่ยิ่งทำให้มูลค่าของไก่ตัวนั้นมีมูลค่าที่สูง
ไข่ หรือว่าไก่ลูกเจี๊ยบหรือว่า
แล้วก็ยังส่งผลไป
แม่พันธุ์ ก็จะมีมูล
ถึง อ่าเขาเรียกอะไรสายเลือดของไก่ชนที่ชนะเยอะๆครับก็จะมีมูลค่าสูงขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็น
ครับผมอย่างในกรณีของซุ้มไก่ชนค่ายสอมีสุวรรณนะครับที่เป็นค่าย
ไข่ อ่าหรือว่าไอ้ตัวลูกเจี๊ยบหรือว่า
ไก่ชนที่โด่งดังระดับประเทศนะครับ
ไอ้แม่พันธุ์นะครับก็จะมีมูลค่าที่สูงขึ้น
ก็จะ มีการขายไก่ชนแล้วก็การเดิมพันไก่ที่สูงเป็น ละล้านบาท
ครับผมอย่างในกรณีของซุ้มไก่ชนค่ายสอมีสุวรรณนะครับที่เป็นค่ายอ่าไก่ชนที่โด่งดังระดับประเทศนะครับ
ซึ่งครับรายได้ทั้งหมดนะครับก็จะ นำมาปรับปรุงที่อยู่อาศัยซื้ออาหารหรือว่ายารักษาโรคที่
ก็จะ มีการขายไก่ชนแล้วก็การเดิมพันไก่ที่สูงเป็น
ให้ความเป็นอยู่ของไก่ชน
ละล้านบาทนะครับ
มี คุณภาพที่ดี
ซึ่งครับรายได้ทั้งหมดนะครับก็จะ นำมาปรับปรุงที่อยู่อาศัย
ต่อไปก็จะเป็นหัวข้ออภิปรายนะครับ
ซื้ออาหารหรือว่ายารักษาโรคที่ดีนะครับเพื่อที่จะ
ก็จะแบ่งเป็นสองอันเหมือนกันครับก็จะเป็น
ให้ความเป็นอยู่ของไก่ชนนะครับมี
ในเรื่องของ ไก่ชนในฐานะผู้กระทำการแล้วก็สภาวะคู่ขนานครับ
คุณภาพที่ดีขึ้นนะครับ
ในวิธีคิดแบบสมัยใหม่นะครับที่แบ่งแยกมนุษย์ออกจากสัตว์
ต่อไปก็จะเป็นหัวข้ออภิปรายนะครับ
โดยวิธีคิดดังกล่าวนะครับเป็นการจัดวางความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสัตว์แบบหยุดนิ่งและตายตัว
ก็จะแบ่งเป็นสองอันเหมือนกันครับก็จะเป็น ในเรื่องของ ไก่ชนในฐานะผู้กระทำการแล้วก็สภาวะคู่ขนานครับ
ที่มนุษย์ อยู่ในจุดที่สูงกว่าสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับและสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง
ในวิธีคิดแบบสมัยใหม่นะครับที่แบ่งแยกมนุษย์ออกจากสัตว์นะครับโดยวิธีคิดดังกล่าวนะครับเป็นการจัดวางความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และสัตว์แบบหยุดนิ่งและตายตัว
มนุษย์นั้นแสดงอำนาจในฐานะเป็นผู้กระทำการ และทำให้สิ่งอื่นนะครับกลายเป็นเพียงวัตถุ
ที่มนุษย์ อยู่ในจุดที่สูงกว่าสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์นะครับและสามารถควบคุมได้ทุกอย่าง
เมื่อวิเคราะห์ด้วยแนวคิดจุดเปลี่ยนเชิงภาววิทยา ที่ ไม่ได้มองว่าสิ่งอื่นนะครับเป็นสิ่งที่หยุดนิ่งและตายตัวนะครับ
มนุษย์นั้นแสดงอำนาจในฐานะเป็นผู้กระทำการ
ที่ต้องรอให้มนุษย์เข้ามาสร้างความหมายนะครับ
และทำให้สิ่งอื่นนะครับกลายเป็นเพียงวัตถุหรือหัตถกรรมนะครับ
ทั้งสิ่งที่เป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์นะครับต่างมีความรู้สึกนึกคิดแล้วก็มีความสัมพันธ์ต่อกันนะครับซึ่ง
เมื่อวิเคราะห์ด้วยแนวคิดจุดเปลี่ยนเชิงภาวะวิทยานะครับที่ ไม่ได้มองว่าสิ่งอื่นนะครับเป็นสิ่งที่หยุดนิ่งและตายตัวนะครับ
ในกรณีของไก่ชนนะครับในฐานะผู้กระทำการ
ที่ต้องรอให้มนุษย์เข้ามาสร้างความหมายนะครับ
ที่ไก่ชนนะครับมีความหมาย สามารถกำหนดความรู้สึกนึกคิดซึ่งสามารถสังเกตได้จาก
ทั้งสิ่งที่เป็นมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์นะครับต่างมีความรู้สึกนึกคิดแล้วก็มีความสัมพันธ์ต่อกันนะครับซึ่งในกรณีของไก่ชนนะครับในฐานะผู้กระทำการ
การที่ไก่ชนนะครับเขา สามารถ เลือกที่จะ สู้กับไก่อีกตัวหรือไม่สู้กับไก่อีกตัวก็ได้นะครับ
นะครับที่ไก่ชนนะครับมีความหมาย สามารถกำหนดความรู้สึกนึกคิดซึ่งสามารถสังเกตได้จาก
ซึ่งครับก็จะเป็นลักษณะไก่ชนที่ไม่เป็นที่ต้องการสำหรับผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับ
การที่ไก่ชนนะครับเขา สามารถ เลือกที่จะ
ซึ่งในบางสถานการณ์นะครับ
สู้กับไก่อีกตัวหรือไม่สู้กับไก่อีกตัวก็ได้นะครับ
ไก่ชนนะครับก็ ยังสามารถแสดงอำนาจอยู่เหนือมนุษย์ได้เช่น
ซึ่งนะครับก็จะเป็นลักษณะ
การที่ผู้เลี้ยงนะครับจะต้องดูแลไก่เป็นอย่างดีการที่ผู้เลี้ยงต้องให้ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นอาหารที่สะอาดนะครับ
ไก่ชนที่ไม่เป็นที่ต้องการสำหรับผู้เลี้ยงไก่ชนนะครับซึ่งในบางสถานการณ์นะครับ ไก่ชนนะครับก็
เมื่อมองอีกมุมนะครับ
ยังสามารถแสดงอำนาจอยู่เหนือมนุษย์ได้เช่น
ไก่ชนก็จะกลายเป็นผู้กำหนด ให้มนุษย์ต้องทำตามความต้องการของไก่ชน
การที่ผู้เลี้ยงนะครับจะต้องดูแลไก่เป็นอย่างดีการที่ผู้เลี้ยงนะครับต้องให้ที่อยู่อาศัยยารักษาโรคไม่ว่าจะเป็นอาหารที่สะอาดนะครับ
ไม่ว่า ในเรื่องของพฤติกรรมนะครับ มนุษย์นะครับไอ้คนเลี้ยงไก่ชนนะครับเขาจะ
เมื่อมองอีกมุมนะครับ
ไม่แสดงพฤติกรรมที่รุนแรงต่อไก่
ไก่ชนก็จะกลายเป็นผู้กำหนด
ซึ่งถ้าหากเขาแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงต่อมนุษย์ก็จะ
ให้มนุษย์ ต้องทำตามความต้องการของไก่ชนนะครับไม่ว่า
ส่งผล
ในเรื่องของพฤติกรรมนะครับมนุษย์นะครับไอ้คนเลี้ยงไก่ชนนะครับเขาจะ
ไม่ว่าจะเป็นในตัว ของไก่เอง มีการ รู้สึกเกรงกลัวในการใช้ความรุนแรงแล้วก็
ไม่แสดงพฤติกรรมที่รุนแรงต่อไก่นะครับซึ่งถ้าหากเขาแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงต่อไก่ก็จะ
ยังส่งผลต่อเครือข่ายทางสังคม นะครับที่ว่า อาจจะรู้ว่า
ส่งผล
ผู้เลี้ยงไก่ชนคนนี้
ไม่ว่าจะเป็นในตัว
เป็น
ของไก่เองอาจจะมีการ
ผู้คนทำร้ายไก่ชนอะไรอย่างนี้ครับก็จะ
รู้สึกเกรงกลัว ในการใช้ความรุนแรงแล้วก็
ถูกส่งผลกระทบ
ยังส่งผลต่อเครือข่ายทางสังคมนะครับที่ว่าอาจจะรู้ว่า
ให้ ผู้ปกครองในแง่ลบ
ผู้เลี้ยงไก่ชนคนนี้
ต่อไปก็จะเป็นสภาวะคู่ขนานนะครับ
เป็น
ซึ่งสภาวะคู่ขนานระหว่างคนและสัตว์
ผู้นิยมทำร้ายไก่ชนอะไรเงี้ยครับก็จะ
เกิดขึ้นผ่านการ
ถูกส่งผลมองทำให้
เผชิญหน้ากับสายตาครับ
ผู้อื่นมองในแง่ลบได้
ความเป็นมนุษย์และความเป็นสัตว์นะครับนั้นขึ้นอยู่กับสายตาของ
ต่อไปก็จะเป็นสภาวะคู่ขนานนะครับ
ซึ่งในกรณีของไก่ชนนั่นเองนะครับสภาวะคู่ขนานนะครับเกิดขึ้นใน
ซึ่งสภาวะคู่ขนานระหว่างคนและสัตว์นะครับเกิดขึ้นผ่านการ
บางบริบท
เผชิญหน้ากับสายตานะครับคือ
นะครับก็คือการที่ไก่ชนนะครับแสดงเจตจำนงของตัวเอง
ความเป็นมนุษย์และความเป็นสัตว์นะครับนั้นขึ้นอยู่กับสายตาของอีกฝ่าย
จนพ้นจากการควบคุมของผู้เลี้ยงนะครับ
ซึ่งในกรณีของไก่ชนนั่นเองนะครับสภาวะคู่ขนานนะครับเกิดขึ้นใน
ที่ผู้เลี้ยงนะครับไม่สามารถอ้าง ว่าเป็นผู้กระทำการเหนือสัตว์ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
บางบริบท นะครับก็คือการที่ไก่ชนนะครับ
ทั้งไก่และผู้เลี้ยงนะครับ
แสดงเจตจำนงของตัวเอง
ต่างสลับตำแหน่งกันเป็นผู้กระทำการ
จนพ้นจากการควบคุมของผู้เลี้ยงนะครับ
อย่างเช่นในด้านของไก่การชนไก่นะครับที่ไม่ใช่ไก่
ที่ผู้เลี้ยงนะครับไม่สามารถอ้าง ว่าเป็นผู้กระทำการเหนือสัตว์ได้อย่างสมบูรณ์นะครับ
ชนทุกตัวนะครับจะต้อง ทำตามความคาดหวังของผู้เลี้ยงอยู่เสมอนะครับไก่ชนนะครับจะสู้กับหรือไม่สู้กับ
ทั้งไก่และผู้เลี้ยงนะครับ ต่างสลับตำแหน่งกันเป็นผู้กระทำการอยู่เสมอ
ตัวก็ได้
อย่างเช่นในด้านของไก่การชนไก่นะครับ
ก็ไก่ชนก็จะได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้เลี้ยงนะครับ
ที่ไม่ใช่ไก่ชนทุกตัวนะครับ
ซึ่ง การไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมของไก่ชน
จะต้อง ทำตามความคาดหวังของผู้เลี้ยงอยู่เสมอนะครับไก่ชนนะครับจะสู้กับหรือไม่สู้กับอีกตัวก็ได้
ทำให้เกิดสภาวะคู่ขนานเกิดขึ้นใน โลกสมัยใหม่นะครับที่ ซึ่งสะท้อนถึง
ก็ไก่ชนก็จะได้รับการดูแลอย่างดีจากผู้เลี้ยงนะครับ
ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วก็ไก่ชนนะครับ
ซึ่ง การไม่สามารถคาดเดาพฤติกรรมของไก่ชนได้นั้นนะครับ
สามารถแสดงอำนาจที่อยู่ การควบคุมของผู้เลี้ยงได้
ทำให้เกิดสภาวะคู่ขนานเกิดขึ้นในโลกสมัยใหม่นะครับ ที่
ครับ
ซึ่งสะท้อนถึง
สำหรับข้อเสนอแนะของผมก็จะมี
ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนแล้วก็ไก่ชนนะครับ
เรื่องของจากกลุ่มตัวอย่างที่ไปสัมภาษณ์มานะครับก็จะเป็น
นั้นสามารถแสดงอำนาจที่อยู่เหนือ การควบคุมของผู้เลี้ยงได้นะครับ
ลักษณะของผู้ที่รักและชื่นชอบไก่ชนอยู่แล้วเป็นงานหลักหรือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับ
ครับ สำหรับข้อเสนอแนะของผมก็จะมี
ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียว
เรื่องของจากกลุ่มตัวอย่างที่ไปสัมภาษณ์มานะครับ
นะครับเพื่อ ให้เห็น
ก็จะเป็น
ความแตกต่างนะครับ
ลักษณะของผู้ที่รักและชื่นชอบไก่ชนอยู่แล้วเป็นงานหลักหรือว่าเป็นงานอดิเรกอยู่แล้วนะครับทำให้เห็นแบบ
ผมก็เลย อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของ ผู้ที่ ชื่นชอบเพียงแค่การชนไก่อย่างเดียวการ
ข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลเพียงด้านเดียวนะครับเพื่อ
หรือผู้ที่ไป ฝากไก่ชนให้กับคนอื่นเลี้ยงแล้วก็เอาไก่ไปชนเพียงอย่างเดียวไม่ได้เลี้ยงไก่
ให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับผมก็เลย อาจจะเพิ่มเติมในเรื่องของผู้ที่ชื่นชอบเพียงแค่การชนไก่อย่างเดียวการ
ด้วยตัวเองนะครับ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ให้ข้อมูลทั้งหมดทั้งหกคนนะครับ
หรือผู้ที่ไป
แล้วก็อาจารย์ไก่รองศาสตราจารย์ดร
ฝากไก่ชนให้กับคนอื่นเลี้ยงแล้วก็เอาไก่ไปชนเพียงอย่างเดียวไม่ได้เลี้ยงไก่
ธนารดีคำยานะครับแล้วก็ อาจารย์พวงทิพย์เกิดทรัพย์
ด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณผู้ให้ข้อมูลทั้งหมดทั้งหกคนนะครับ แล้วก็อาจารย์ไก่รองศาสตราจารย์ดรธนาธนารดีคำยานะครับ แล้วก็ขอบคุณ